สวัสดีค่ะ
โมมาทำอะไรคะ
รีวิวจะบายสี
กุนซือมาทำอะไรครับผม
แพะ เอาสี
นะโมของนะโมเป็นรูปอะไรคะ
เป็ด ของโมเป็นลูกแพะ
นะโมนะโมจะระบายสีอะไรคะ
สีเขียว
เห็นไหมของ
แพะมีสีมีสีเขียวด้วยเหรอลูก
ซื้อ
สีเขียวอ่ะ
ซื้อเอาเป็นสีเขียวสิซื้อ
มี
สี
หืม
ที่ซื้อด้วยอ่ะ
เขียว เอาเป็นสีเขียว
อืม
อืมอ่ะ
ตัวสีน้ำเงิน
อ่ะให้น้องให้น้องให้น้องระบายอ่ะให้น้องน้องน้องระบาย
จะซื้อละ
ไม่เคยเขียน ก็แค่สีเดียวนะให้แม่ดูสุด
<laughs>
ก็เป็นสีผมได้อ่ะ
อ๋อ เลือกสีตามใจชอบเลยค่ะ
ของน้องเรียกจังเลย
ของน้องสวยไหมคะ
นี่เกือบเลย
ตัวมันสวยอยู่แต่ว่ามัน <laughs> เอาสิ
อืม น้องระบายโอ้โหคุณซือคุณซือระบายขนตาเป็ดด้วย เนี่ยเห็นไหมเห็นขนตาเป็ดไหม <laughs> คุณซือครับ
เดี๋ยวพี่ตกแต่งให้
ระบายสี คุณซือระบายสีอะไรครับเนี่ย
ตกแต่ง
ของพี่โมสวยจังเลยค่ะ
อุ้ยน้องไปหนูทำไม
อืมน้องอย่าระบายระบายของพี่นี่ของหนูอยู่นี่ลูกของหนูอยู่นี่อ่ะ คุณซื้อระบายเลยครับ
เลย ของเข้าไป
อ่ะคุณซื้อระบายเลยครับ
ของไป
เต็มที่เลยครับผมคุณซื้อของคุณซื้อสวยไหมครับ คุณซื้อ
อุ้ยสี
ของคุณซื้อสวยไหมครับผม
สวย
สวยมากไหมครับ
มาก
ซื้อเอาสีฟ้ามาให้หน่อยค่ะ โอเค พี่จะตกแต่งให้
ตกตกแต่งอะไรอ่ะ
อืม นโมหาสีอะไรคะลูกอืมของนโมสวยจังเลยค่ะ อืม
นี่ สวย
จะเอาสีแดงโอ้
สีอะไรครับ
นู่นมาเบ็ด
โอ้โหสองคนนี้รู้สึกว่า
เบ็ดเบ็ดเบ็ดกับกะกะเบ็ดกับกะ ปลากะกะกะ
ตัวสีแดง
บ้า มันเป็นดิน
อะไรลูก
มันเป็น
ซื้อเสียฟัง
เสียงเบรกรถ เสียงรถเบรกแล้วลูก
รถวิ่ง ยิงสีออกเบรกสี
เสียงรถเบรก รถ คุณซื้อให้ระบายสีลูกให้ระบายสี เล่นรถอยู่นอกชั่วโมงเรียนนะคะ เจอครับตั้งใจเรียนหน่อยครับ
วิ่งวิ่ง
ตั้งใจมากเลยนะคะ ไหนเสร็จหรือยังคะหันมาดูอ่ะถือค่ะถือไว้ค่ะถือผลงานไว้ค่ะ โอ้โห
คือจะเสร็จแล้ว
สวยจังเลย
ของของพี่ออยไม่เสร็จหรอก
หืม
ของนโมเสร็จนโม
นี่คือผลงานของคุณซื้อใช่ไหมครับผม
เออตึกช้า
อันนี้ผลงานใครครับ
ขอด้วย นี่ของบอลเลยกับของเป็ด
ไหนคะอาสะพายค่ะสะพายค่ะ โอ้นี่คือผลงานของน้องโมใช่ไหมคะ
เออ เออจับ
อือหือ สวยมากเลยค่ะ
เออจับมีของน้องกันแน่เลยเนี่ย
อันไหนของน้องคะ
ถ้าไปผิดด้วย ต้องถือเนี่ยเออจับเออจับไหน
ค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ